จักรยานเลย ไอ้พานี่ปั่นจักรยานวันแรกค่ะหัดเพิ่นหัดวันแรก <laughs> โอ้หลายรอบแล้วลูก หลายรอบเลยเมื่อกี้เนี่ย ให้อันนี้เขาเพิ่นหัดปั่นจักรยานเองค่ะเพราะว่าถ้าไปพยุงอ่ะเขาจะบ่รู้ balance เนาะให้เขาหัด มื้อนี้มื้อแรกให้อันนี้เขาหัด balance ตัวเองมื้อแรกที่หัดอ่ะถือว่าดีมากๆเลยค่ะการ balance เขาก็เริ่มดีแล้ว มองไปไกลๆนะลูกไม่ต้องมองใกล้ๆนะ เอาได้แล้วนี่ <laughs> เอาเก่งมากเลยนะลูกได้แล้วนี่แค่ปั่นวันแรกวันแรกนี่ถือว่าได้แล้วเนี่ย เอาไปทำเหมือนเมื่อกี้เลย ไปช้าๆไม่ต้องไปเร็วนะลูกนะ วันแรกเขามีความพยายามหลายอยู่ค่ะอานี่ ถือว่าโอเคเลยอะ หัดวันแรกถือว่าเก่งมากเลย ให้เขาเรียนรู้เอาเองค่ะถ้าไปซอยเขาหลายมันเขาอันนี้มันต้องเป็นภาคปฏิบัติหัดเรียนรู้เองก็บอกเขานิดๆหน่อยๆอะค่ะ ให้เขาหัดเรียนรู้เอง ดีอยู่มื้อแรกพยายามนางมีความพยายาม มากๆเลยค่ะนี่ เล่นเป็น ชั่วโมงแล้วค่ะนี่ยังบ่เซาเลย เมื่อกี้นี่ถือว่าได้เยอะมากเลยนะลูกนะ ปั่นถือว่าได้นานมากเลยเมื่อกี้เนี่ย
ใช่
เหนื่อยไหมครับ
ครับ
ถ้าอยากพักก็บอกนะ เหตุมันมาหัดจักรยานก็ธรรมดาเนาะเขาแรกๆมันก็จะมีเจ็บมีล้มบ้างนะคะเนาะ ก็ต้องแบบ ใจแข็งนิดนึงอะค่ะผู้เป็นพ่อเป็นแม่ หันกลับมานะลูกนะ เพิ่นลมนะคะ โอ้ ช้าๆนะลูกเบาๆช้าๆ กันเนี่ย <laughs> เอาหันมาทางหน้ามามีนี่อย่าไปนู่นกลับมา กลับมาเพราะทางมันไม่ดีทางโน้นกลับมา ปานขาขึ้นเลยขาขึ้นเลย ปั่นได้แล้วค่ะมือแรกคือว่าสุดยอดเลยนะคะเนี่ยมือแรกปั่นได้เลย <laughs> เพิ่นปั่นได้แล้วเพิ่นมั่นหลาย ปั่นมาหามามีเร็ว ปั่นมาหามามีเลย ตรงกลางเลย เก่งปั่นได้แล้ว ปั่นได้แล้วนี่ อ๋อ <laughs> เอ้า สุดยอดเลยผู้ชายอะไรเนี่ยเยี่ยมยอดเลยเนี่ย ทน ทนยังกับกระเบื้องเลยเนี่ย